สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเลยนะครับสู่ห้องพากย์ ROV มันครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยสวัสดีคุณไซโค93นะครับสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเลยครับสู่ห้องพากย์ ROV มันครับ ตอนนี้ก็ผมครับผมเบิร์ดฮกกุมันใครไม่มันกุมันนะครับสำหรับสาวกคาราโนเชสอาจจะต้องรอสักหน่อยนะตอนนี้อยู่กับผมเลยครับผมเบิร์ดฮกกุมันใครไม่มันกุมันนะครับกับห้องพากย์ ROV มันนะครับที่จะมาพากย์ให้กับทุกคนได้รับอรรถรส feeling เหมือนการแข่งครับใครอยากจะเข้ามาร่วมสนุกเตรียมตัวเลยครับฝากกดไลค์กันหน่อยครับช่วยกันระดมไลค์นิดนึงครับมีใครอยากเล่นกันหรือเปล่าครับถ้าใครอยากเล่นฝากพิมพ์หนึ่งกันมานิดนึงครับผมจะได้รู้นะว่ามีคนอยากเล่นครับ ดีครับเล่นครั้งแรกครับเรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญเลยอันนี้ผมให้กับคนดูได้มาร่วมสนุกกันนะครับแล้วก็มามันแบบว่าอรรถรส feeling เหมือนการแข่งแน่นอนเพราะผมพากย์ให้แบบมันๆเลยครับปกติผมพากย์ในระดับการแข่งขันอยู่แล้วครับใครอยากเล่นก็ฝากกดไลค์กันหน่อยไลค์ครบ 2,000 เดี๋ยวเราลุยกันเลยครับในเกมแรกครับใครอยากเล่นพิมพ์เลขหนึ่งเข้ามาครับฝากพิมพ์เลขหนึ่งกันสักนิดหนึ่งครับมีคนอยากเล่นหรือเปล่าครับ ฝากมาพิมพ์กันนิดนึงครับมาใครอยากจะเล่นก็เรียนเชิญเลยครับสามารถเล่นได้ทุกคนนะฮะ สามารถเล่นได้ทุกคนเลยครับมายินดีต้อนรับเลยครับ เข้าสู่ห้องพากย์ ROV มันครับ ขอจัดผมนิดนึงนะฮะผมยุ่งหน่อยหนึ่งนะ ยินดีต้อนรับเลยครับ ชอบเล่น ROV หรือ TFT มากกว่ากันครับผมชอบ ผมถ้าเกมแนว MOBA ผมก็ยังเป็น ROV นะแต่ถ้าเป็น ในส่วนของ Chess ผมว่า TFT สนุกกว่านะ ครับพร้อมหรือเปล่าครับดีครับ ดีครับบังสวัสดีครับสวัสดีคุณหนึ่งด้วยนะสวัสดีคุณบีครับสวัสดีคุณปีเตอร์ครับมีใครอยากเล่นเป็นโหมดไหนครับเล่นเป็น55หรือคาราโนคารา55กด1นะครับคาราโนกด2นะครับพิมพ์มาบอกผมหน่อยนะ ผมตั้งใจจะมา55นะแต่ไม่แน่ใจว่าคนพอหรือเปล่านะครับ พิมพ์บอกผมนิดนึงฝากกดไลค์กันนิดนึงครับไลค์ครบ 2,000 เดี๋ยวผมลุยในห้องรอบแรกเลยครับ กด1นะฮะกด1 55นะครับพิมพ์กัน1เข้ามาครับใครอยากเล่นเป็น55ฝากพิมพ์1เข้ามาหน่อยครับ อยากเล่นเป็นโหมดไหนครับพิมพ์กันเข้ามาเลยครับแล้วกดไลค์กันให้ด้วยครับไลค์ครบ 2,000 เมื่อไหร่เดี๋ยวเราลุยเลยครับสำหรับห้องในรอบแรกนะ ฝากกดไลค์กันนิดนึงครับกดไลค์กันนิดนึงใกล้จะครบแล้วครับขอบคุณคุณเบสตี้ครับสำหรับ ที่ช่วยแชร์ไลฟ์ครับสวัสดีคุณหนวดขาวด้วยครับ ใครอยากเล่น55พิมพ์1เลยครับคาราโนพิมพ์2ครับอยากเล่นโหมดไหนพิมพ์บอกมาได้เลยครับ ฝากกดไลค์ครับครบ 2,000 เดี๋ยวผมบอกเลขห้องครับตาแรกบอกเลขครบไหมครับบอกเลขครบแน่นอนครับสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาร่วมสนุกก็เรียนเชิญเลยครับ ยินดีต้อนรับเลยครับท่านผู้ชมทุกคนครับ ขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยครับสำหรับทางคุณมนทันเนอร์ครับขอบคุณสำหรับของขวัญเลยนะครับ ดีต้อนรับเลยครับท่านผู้ชมทุกคนครับใครอยากจะเข้ามาร่วมสนุกก็เรียนเชิญกันได้เลยครับ เข้าสู่ห้องพากย์ ROV มันนะครับ by เบิร์ดหงกุมันใครไม่มันกูมันครับใครอยากจะเข้ามามันก็กับพวกเราก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกร่วมมันกันได้เลยครับสวัสดีครับพ่อสวัสดีคุณไมค์ครับผม เอาครับช่วยระดมไลค์กันนิดนึงครับช่วยระดมไลค์กันหน่อยนึงครับ ใครมีของขวัญส่งของขวัญครับกดแชร์กันได้ครับแค่ Copy Link ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับการพากย์แล้วครับอาจจะไม่ต้องเอาลิงก์ไปแปะต่อก็ได้แค่ Copy Link ผมก็ดีใจมากๆแล้วนะขอบคุณมากๆเลยครับผมแต่ตอนนี้ครับห้องครบเป็นที่เรียบร้อยครับพร้อมหรือเปล่าครับสำหรับท่านผู้ชมทุกคนกติกาห้องพากย์ของเราง่ายๆครับผมไม่จำกัด rank เลยครับมากี่คนก็เล่นได้นะครับขอแค่มีฮีโร่อย่างน้อย24ตัวมาคนเดียวก็เล่นได้ไม่จำเป็นต้องมาเป็นตี้นะครับให้อารมณ์เหมือนกด solo rank นะครับใครอยากเล่นนะครับรอเลขห้องจากผม5ตัวอีก1ตัวไปเดากันเอาเองนะครับแล้วก็แต่รอบแรกเนี่ยผมจะบอกเลขห้องครบนะครับจองได้เหมือนกันในราคา99บาทต่อ1เกมต่อ1คนนะครับที่ inbox ของเพจ6กุมันนะครับป่วนโยนออกเท่ากับแบนครับใครเล่นแล้วเว้นไป1เกมครับกติกามารยาทของเราง่ายๆแค่นี้เลยครับสำหรับห้องพากย์ ROV ของมันๆของเราครับ by เบิร์ด6กุมันใครไม่มันกูมันนะครับถ้าคุณพร้อมแล้วพิมพ์เลข6มาบอกผมหน่อยครับเข้าเกมกันพร้อมแล้วหรือยังครับสำหรับในรอบนี้ใครจะเล่นพิมพ์เลข6มานิดนึงครับจะเป็นกำลังใจให้กับการพากย์มากๆนะครับ69มาแล้วครับจากนางหนวดขาวคุณ user พร้อมแล้วนะครับผมกำลังจะบอกเลขห้องนะครับเข้าเกมรอกันได้เลยครับตอนนี้ครับผมกำลังจะสร้างห้องแล้วบอกเลขห้องด้วยเลขห้องผมบอกแน่นอนครับทุกคนพร้อมไหมถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวเลยครับเลขห้องก็คือ194190ครับ194190ครับใครเข้าก่อนมีสิทธิ์ก่อนครับ194190ครับ194190ครับตอนนี้เข้ามากันครบเป็นที่เรียบร้อยครับยังไงก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกคนเลยสำหรับในรอบแรกตรงนี้ครับขออภัยคุณลำโหดเหมือนโกดปีครับ Enjoy ครับผมขออภัยคุณ05ด้วยกันนี่ครับไปครับเลย
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายแบน
เอาละครับเกมเริ่มเป็นที่เรียบร้อยครับ ใครอยากตั้งชื่อทีมอะไร
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายแบน
สามารถตั้งชื่อทีมกันได้ไม่จำเป็นต้องคนที่กำลังแข่งอยู่คนดูทุกคนสามารถร่วมกันตั้งชื่อได้เลยนะครับเตะผมทำไมเพราะอยู่ในช่องคนดูครับเพราะว่า10คนที่อยู่ในช่องผู้เล่นเนี่ยเขาเต็มเป็นที่เรียบร้อยครับคุณนุกเกอร์แอนิเมะ
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายแบน
ยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าอยากเล่นเกมหน้ารอสักครู่หนึ่งเลยนะครับโถกดเลขไม่ครบขออภัยด้วยครับโคโจไม่ต้องเสียใจเกมหน้าถ้าอยากเล่นฝากช่วยกันกดไลค์หน่อยนะครับให้ครบ 10,000 นะถ้าครบ 10,000 ปุ๊บผมสร้างต่อเกมหน้าแล้วก็ลุยกันต่อได้เลยครับใครอยากจะเล่นแต่สำหรับผู้ชมที่ชมอยู่มีโอกาสลุ้นรับสิทธิ์การจองฟรีๆได้เหมือนกัน
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายแบน
เพียงแค่ทายมาว่าใครจะเป็น MVP ฝั่งผู้ชนะนะครับ
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายเลือก
แต่วิธีการส่งคำตอบฟังดีๆนะครับไปส่งคำตอบกันในช่องทางนี้พิมพ์ในคอมเมนต์ไม่นับนะครับส่วนวิธีการส่งคำตอบทำยังไงนะครับอันดับแรกเลยครับไปที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ผมนะครับมันจะมีคำว่า link t/6 กุมันอยู่ให้กดที่ลิงก์นั้นนะครับหรือถ้า กดลิงก์แล้วยังไปต่อไม่ได้ให้ Copy ลิงก์นี้ไปวางใน Safari หรือ Chrome หรือเบราว์เซอร์อื่นๆนะครับเพื่อเข้าไปสู่ลิงก์ตรงนี้นะครับหรือถ้ายังไม่ได้อีกให้ไปที่ playlist ครับจะเห็นคำว่า playlist และมีคำว่าลิงก์6กุมันให้ไปสแกน QR code และไปต่อนะครับซึ่งพอไปต่อมันจะเจอกับหน้านี้ครับให้หาคำว่ากิจกรรมใครไม่ทายกูทายนะครับกดเข้าไปในกิจกรรมนี้ส่งคำตอบมาในช่องทางนี้เท่านั้นนะครับเพียงคุณ
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายเลือก
ส่งรายละเอียดชื่อของคุณมาแล้วก็ในส่วนของฮีโร่ที่คุณคิดว่าจะเป็น MVP ฝั่งผู้ชนะนะครับส่วนคาราโน่คุณติ๊กไปเลยว่าไม่ได้ร่วมทายหมดนี้และส่งคำตอบเข้ามาทายถูกรุ้นรับสิทธิ์การจองฟรีครับกติกาของเราง่ายๆเท่านี้เลยครับ ทายตัวเองได้ไหมครับทายได้ครับผมทายได้ครับ คือผมไปอยู่ในคนดูเหรอครับถูกต้องครับผมถูกต้องเลยนะ มาไม่ทันอีกแล้วครับถ้าอยากเล่นเกมหน้าฝากช่วยกันกดไลค์นิดนึงครับ ทายไม่ค่อยจะถูกพอทายถูกดวงไม่เคยจะเข้าข้างครับรอดูกันเลยครับรอดูกันเลย ยังไงใครอยากเล่นเกมหน้าฝากกดไลค์กันด้วยครับใครอยากตั้งชื่อทีมตั้งกันได้เลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยครับสวัสดีทุกคนเลยนะฮะใครมาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยครับ ดีต้อนรับเลยครับท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามาใหม่กันด้วยนะครับใครอยากเล่นก็เรียนเชิญเลยครับ ขอบคุณสำหรับกดไลค์นะครับคุณม่อนๆนะ
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายเลือก
ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะ ใครมาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เตรียมตัวมาร่วมสนุกกันได้เลยครับใครอยากจะเข้ามาร่วมสนุกก็เรียนเชิญได้เลยนะ อีต้อนรับครับสู่ห้องภาค ROV มันครับ มีใครอยากตั้งชื่อทีมไหมครับงั้นเดี๋ยวผมตั้งเองแล้วกันนะ ไม่มีใครตั้งนะครับผมตั้งเองก็ได้ เกือบร่วงเพราะง่วงนอนนะครับมีเกือบง่วงเพราะร่วงนอนนะ เกือบร่วงเพราะง่วงนอนนะฮะ
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายเลือก
เกือบร่วงเพราะง่วงนอนนะครับ เกือบหลับแต่กลับมาได้ครับโอเค
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายแบน
เป็นทีมแนวเกือบนะ เกือบหลับแต่กลับมาได้ครับ แมนยูลิเวอร์พูลศึกวันแดงเดือดสิคืนนี้นะครับเอ้ยรอรอบหน้ารอบหน้า เดี๋ยวเป็นแบบว่าแมนยูลิเวอร์ให้ เดี๋ยวเราไปดู line up กันสักนิดนึงครับว่ามีใครมาร่วมสนุกกับพวกเราบ้างนะเดี๋ยวผมขอแก้ชื่อทีมก่อนนะ เกือบร่วงแต่ง่วงนอนครับ เกือบร่วงเพราะง่วงนอนนะ
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายแบน
ปะทะกับทางเกือบหลับแต่กลับมาได้ครับ เกือบหลับนะฮะ
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายแบน
แต่กลับมาได้ครับ
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายแบน
ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกคนเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม ใครอยากเล่นเตรียมตัวเลยนะครับสำหรับในเกมหน้าฝากกดไลค์กันนิดนึงครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีทางคุณไมเอลนะ สวัสดีครับ ชื่อคุณไมใช่ไหม คุณไมแบบนี้ใช่ไหม รอบนี้ก็มีใครกันบ้างนะมีทางคุณทวินเบ้าหน้านะครับโฮตาระจังไฮแคลเซียมนะครับหนวดขาวแองเจิลแอนด์วันนะครับรีเมคเฉาะคนป่านะครับดีออนฟอเรนติโนเอลสุเนเวอร์ไดแล้วก็มัตสุริครับ
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายเลือก
พี่เบิร์ดกดแรงยังไงให้ดาวขึ้นครับกดกับ เขาเรียกว่ากดแล้วตั้งใจเล่นครับกดกับเพื่อนนะ <laughs> ให้เน้นกดกับเพื่อนนะ เอาครับช่วยระดมไลค์กันนิดนึงครับไลค์กันให้ครบ 10,000 ครับครบ 10,000 มีลุยต่อเกมหน้าครับ แต่ถ้าไม่ครบครับเราเตรียมไปลุยกันต่อในเกมอื่น ซึ่งบอกตรงๆว่าช่วงนี้ผมติด TFT หนักมากนะ ผมติด TFT หนักมาก แต่ยังมาพากให้อยู่ครับ ยังไงช่วยกันกดไลค์หน่อยครับระดมไลค์กันให้นิดนึงครับ
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายเลือก
จะเป็นกำลังใจให้กับการพากย์มากๆนะ ยังไงรอกันสักครู่หนึ่งครับ เล่นไม่เป็นทำไงดีครับหัดเล่นครับหัดเล่นตอนนี้มาดูหน้าดาฟครับสำหรับทางเกือบร่วงเพราะง่วงนอนนะครับมีอารัมรอเรียวหยานนะครับแล้วมองไปที่วอลขาดครับแต่หยิบซาลิมมาแล้วครับตอนนี้กำลังเลือกตัวสุดท้ายเลยครับต้องดูว่าจะหยิบมาเป็นตัวอะไรนะสำหรับทางเกือบหลับแต่กลับมาได้ครับหยิบมาเป็นรัสเอลซูฟอเรนติโนมาลอตนะเน้นแผนการโป๊กเป็นหลักครับสำหรับทางฝั่งเกือบร่วงเพราะง่วงนอนนี่คือจะเน้นในเรื่องของ team fight เลยครับต้องดูว่าจะเล่นอะไรครับเอาเลยไหมล่ะ TFT ครับเฮ้ยพร้อมเลยครับทีเซอร์ ครับเตรียมตัวเลยครับสำหรับการแข่งขัน 5v5 ในรอบนี้ครับ ใครมาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยครับ รอรับชมกันได้เลยครับ
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายเลือก
ในตอนนี้ครับ เตรียมมาร่วมสนุกกันแล้วครับในเกมนี้นะ บิวเฉยๆครับทำงาน <laughs> โอเคครับสู้ๆครับสู้ๆ เป็นกำลังใจให้นะครับขอให้งานราบรื่นทุกอย่างนะครับสำหรับใครที่ไปทำงานนะ วันนี้ก็เกมการแข่งขันกำลังจะเริ่มแล้วครับขอบคุณสำหรับทางโมฮันเนอร์ด้วยครับสำหรับ1ดอกกุหลาบอีกครั้งหนึ่งเลยครับสำหรับใครที่กำลังรอเล่นอยู่นะครับก็ยินดีต้อนรับเลยสู่ห้องพากย์ RoV มันครับตอนนี้อยู่ผมเบิร์ดหงกุมันใครไม่มันกุมันครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมได้เลยครับว่าเกมนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ รอดูกันได้เลยครับ ยินดีต้อนรับเลยครับท่านผู้ชมทุกคนครับ เป็นการพบกันระหว่างเกือบง่วงเพราะเกือบร่วงเพราะง่วงนอนนะเกือบร่วงนี่นะไปเกือบง่วงเนี่ย เกือบร่วงนะครับ เพราะง่วงนอนนะ ครับเดี๋ยวยังไงรอสักครู่นะสำหรับในเกมหน้านะครับ ว่าไงครับคุณหนึ่งจุดมาเลยครับ
เหลืออีก10 วินาที
เตรียมตัวเลยครับ ครับก็เกมกำลังจะเริ่มนะสำหรับในรอบนี้ครับมารับชมกันเลยผมใช้ auto click ได้ไหมครับได้เลยครับสบายๆครับ ดีต้อนรับเลยครับ จุดชื่อตัวเองครับบังกำลังตอบคำถามนะครับ โอเคโอเค ได้ครับได้ ครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมอีกทีนะว่า line up แต่ละคนจะเลือกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับในรอบนี้นะ สำหรับใครที่รอเล่นอยู่ก็เตรียมตัวครับเข้าเกมรอกันได้เลยครับ มาครับมาร่วมสนุกกันได้เลยครับสำหรับท่านผู้ชมทุกคนนะยินดีต้อนรับเลยครับใครอยากจะมาเล่นแบบภาค 5v5 มันๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกคนเลยครับที่รอร่วมสนุกกันอยู่นะครับในวันนี้นะ ก็เดี๋ยวรอรุ้นกันได้ครับในกิจกรรมใครไม่ทายกูทายนะสามารถเข้าไปร่วมทายกันได้เช่นกันนะฮะ ต้องดูมีใครทายมาหรือเปล่านะครับ สุดท้ายหยิบเป็นวอลขาดนะครับสวัสดี คุณเดนะครับมาแล้วครับสวัสดีครับผมก็มาแล้วเหมือนกันครับ ยังไงฝากช่วยกดไลค์นิดนึงครับขอบคุณมากๆครับกดแชร์คอมเมนต์เข้ามากันได้ครับสำหรับใครที่รอเล่นอยู่ครับบอกผมหน่อยครับ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก
จะได้รู้ว่ายังมีคนเล่นอยู่หรือเปล่า
5 วินาที
เอาละครับเกมเริ่มครับในรอบนี้ครับทวินเบ้าหน้าครับหยิบมาเป็นอารัมครับโฮตาระครับจังเล่นเป็นทางสลิมครับไฮแคลเซียมหยานนะครับนวดขาวเอาขาดครับแอลเจเดวันเล่นเป็นรอเรียวครับสำหรับทางเกือบร่วงของง่วงนอนครับสำหรับทีมยังเกือบหลับแต่กลับมาได้ครับนำโดยฟลอเรนติโนของรีเมคครับแล้วก็มาลอดครับเฉาะคนป่าครับวูคองนะครับของทางดีออนนะครับเอลสูเนวดายเล่นเป็นเอลสูครับแล้วมัสซูริเล่นเป็นราดครับโอ้แต่ตรงนี้เอลสูกดดันโอตาระจังได้เลือดไปเยอะเหมือนกันครับเกือบปิดสกอร์ได้ด้วยครับ
ศัตรูไปด้วยกัน
โอ้กลายเป็นว่ากดดันได้ดีเลยครับแล้วรอ snipe จังหวะนี้ snipe เข้าไปครับโฮตาระจังครับโอ้โหเจ็บแบบโคตรระจริงครับเจ็บจัดประหลัดบอกครับตรงนี้แรดขอชกไปหนึ่งทีมาหลอดปาดเข้าไปเดินเกมต่อเนื่องเลยครับต้องถอยมาก่อนเลยครับโอ้โหตรงนี้สลิมต้องถอยมาเพราะเจ็บหนักเหมือนกันครับโอ้โหเอลสุกดดันได้ดีครับสำหรับทางเนเวอร์ไดครับตั้งแต่ในช่วงต้นเกมเลยครับ เอาเลยครับเริ่มเกมครับ ตรงนี้ก็จะพูดถึงในเรื่องของการ poke เนี่ยจะเป็นแรสกับทางเอลสุนะที่มี skill การ poke ระยะที่ดีกว่าในช่วงต้นเกมนะเพราะฉะนั้นการเดินเกมช่วงต้นเกมเนี่ยการกดดันบริเวณ laning phase เนี่ยในการเข้าก่อนเข้า fight เนี่ยจะทำได้ดีกว่านะแต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของ team fight ครับสำหรับทางเกือบร่วงพอง่วงนอนเนี่ยก็คืออันตรายเลยนะแต่ก็คือทางฝั่งของทีมเกือบหลับแต่กลับมาได้เนี่ยอย่างน้อยเขามีมาหลอดนะครับในการแก้ปัญหานี้ต้อง flicker หลบมาก่อนเลยครับโฮตาระจังเข้าไปแทงใส่ครับตรงนี้ครับ เอาเลยครับอีก30วินาทีครับ objective กำลังจะเกิดเลยครับ แต่ดูจาก scaling นะครับก็ดับมาเล่นค่อนข้าง late เลยครับสำหรับทางเกือบร่วงพอง่วงนอนครับต้องดูว่าทางเกือบหลับแต่กลับมาได้ครับเขาจะเล่นได้ดีแค่ไหนแต่หยานไปเปิดปานวารีใส่แต่โดน uppercut สวนตรงนี้ครับพยายามจะอัดเข้าไปเปิด Crushing Mountain แล้วครับไฮแคลเซียมฟาดไปหนึ่งที Flying Spear ไปแต่ไม่โดนครับมาสุริยังรอดไปได้เหมือนกันแต่เสีย ultimate ไปแบบนี้ครับสำหรับหยานครับก็ต้องรอดูครับไฮแคลเซียมครับอีก5วินาทีครับ objective เกิดแล้วปาดไปหนึ่งทีครับไฮแคลเซียม โดนกดดันไปครับแล้วเขามาโซนบริเวณพื้นที่อย่างมังกร Abyssal Dragon แหละครับแล้วเหมือนจะเปิดปลาย Fang Spear ตรงนี้หยามจะเล่นหรือเปล่าไฮแคลเซียมโดนกดดันเลือดไปค่อนข้างเยอะครับแต่ตอนนี้เลือดเหลือ 50% แล้วครับมาหลอดปาดอยู่ไฮแคลเซียมขอไล่ไปหน่อย snipe ไปหนึ่งทีสุดท้ายได้มาหลอดไปมาหลอดยืนโซนลึกแต่ตรงนี้ครับวูคองครับมาฟาดและสวนคืนเก็บเป็น first blood แล้วได้ไปแล้วครับแลดเอาไป uppercut ครับเก็บทางทวินเบ้าหน้าและเจ็บหนักเหมือนกันโดนสวนกลับมาและคนที่มาไล่ตรงนี้นั่นคือวอลขายของหนวดขาวสตาร์เดอร์ดิมา1ทีดีออนโดนเก็บ kill ไปแลก kill กันไปใน fight นี้3-2 kill ครับถือว่ากดดันได้ดีเลยครับสวัสดีคุณโจโร่ครับกี่เกมแล้วครับเกมแรกเลยครับโอ้เจอกันวันมาเล่นแบบนี้ครับโดนป้อมยิงเอลสุรอ snipe แต่สุดท้ายขอนกได้ไหมไม่ได้นกครับ score kill 3-2เลยครับในช่วงต้นเกมการเงินเท่ากันเลยครับ โอ้แต่ต้องชื่นชมเลยครับจังหวะการมาซ้อนของทางวอลขาดครับที่ซ้อนได้ดีครับโอ้อย่างน้อยไม่ได้เสีย objective ไปฟรีๆเลยครับได้ kill มามากกว่า1 kill ครับ การเงินตอนนี้ก็ยังสูสีกันอยู่ครับทั้งสองทีมครับรอเล่นครับได้เลยครับผมยินดีต้อนรับเลยครับกี่เกมแล้วครับอันนี้เพิ่งเกมแรกครับ ใครอยากเล่นก็เตรียมตัวเลยครับมามันๆกับพวกเราได้เลยแล้วตรงนี้ flicker เข้าไปกดเจตแบนดูเอลแต่เขาได้ทางดาร์คสเรเยอร์ไปแล้วและขอรำหนึ่งชุดรีเมคใส่หนวดขาวไปได้ครับใส่สุดแบบไม่สนลูกใครครับแต่ด้านตรงกลางมีคนโดนเก็บไปนั่นคือทางรอเรียวไอเจอร์เดวันครับโดนวูคองปิดสกอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยครับได้ไปต่อเนื่องเลยครับได้ไปอีกหนึ่งคนนั่นคือทางไฮแคลเซียมด้วยครับกลายเป็นว่าเสียไป2 kill มาเพิ่มเติมตรงนี้ครับ score kill กลายเป็นว่าพลิกกลับมาครับเป็นฝั่งขึ้นนำเลยครับสำหรับทางเกือบหลับแต่กลับมาได้ครับ5-3 kill ครับเพราะอย่างที่บอกต้นเกมเขาเดินเกมแล้วก็ได้กดดันได้ดีกว่าอยู่แล้วครับถ้าเป็นในช่วงต้นเกมนะครับ โอกาสเงินขึ้นนำเลยครับ 1,000 โกครับสวัสดีคุณเหมียวแอ๊กครับสวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยังไงฝากกดไลค์กันหน่อยมีใครรอเล่นอยู่พิมพ์เลขหนึ่งให้ผมนิดนึงครับยังไงใครอยากเล่นฝากกดแชร์กันได้แล้วเข้าไปฟาดหนึ่งชุดมาซูริตายไปตรงนี้จะ burst ต่อไฮแคลเซียมโดนจับด้วย snare ไหวไหมครับตรงนี้จะมาต่อไหมสุดท้ายครับต้องถอยไปก่อนครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
อ้าวแล้ววอลขาดโดนกดดันจากฟอร์เรนปาดอกไปตรงนี้เรียบร้อยครับเป็น ultimate เลยครับ กลายเป็นว่าตอนนี้โดนกดดันแทบทุกเลนเลยครับสำหรับทางฝั่งของเกือบล่วงเพราะง่วงนอนครับ ส่วนใครอยากเล่นในเกมหน้านะครับก็รอเล่นกันได้เลยครับฝากกดไลค์ครบ 10,000 ครับผมถึงจะบอกเลขห้องนะ หนูรอเล่นค่ะ ดีครับพี่เพิ่งมาเหรอครับพี่เบิร์ดใช่ครับเพิ่งมาครับผมยังไงสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยครับปาดอกรำใส่เข้าไปใส่อารัมบอกว่าแน่จริงเข้ามาเพราะมี sustain ครับตรงนี้ใช้สิงโตครับช่วย sustain เลือดแต่รีเมคบอกไม่สนใจ snare จับไปแล้วฟาดด้วย Crushing Mountain เป็น shutdown ของไฮแคลเซียมเลยครับ score kill ตอนนี้4-7ครับแต่ด้านล่างมาได้ยับยับครับเอลสูต้อง disengage ลงมาก่อนเลยครับแต่คนที่เป็นศพไปนั่นคือมาลอชครับที่เข้าไปเล่นแล้วช็อกเข้าไปพยายามจะกดดันแหละครับ โอ้แต่กลายเป็นว่าเสีย tower ไปเสียชีวิตไปเองครับแลกกับ tower ไปครับ สวัสดีคุณดีม3575ครับบูคองเข้าไปฟาดใส่แองเจิลแอนวัน1ชุดเจ็บหนักและขอยิงสดและเรียบร้อยครับเป็นดีออนที่ใช้กระบองฟาดเก็บทางแองเจิลแอนวันได้ในจังหวะสุดท้ายครับ เอาละครับการเงินตอนนี้ก็กลายเป็นฝั่งขึ้นนำครับประมาณ 1,500 โกโดยประมาณครับ รูปเกมเป็นฝั่งที่คุมเกมเลยครับสำหรับทางเกือบหลับแต่กลับมาได้ครับแต่อย่างที่บอกครับเกือบร่วงเพราะง่วงนอนนี่คือเขาดามมาเล่น late game กว่านะครับสำหรับทางฝั่ง blue team นะ ก็ต้องดูครับว่าในเกมนี้จะสามารถกดดันหรือว่าแก้เกมกันยังไงได้บ้างครับไฟสเปียร์ไปครับตรงนี้ snipe ไปหนึ่งทีโฮตาระจังครับ เจ็บแบบโคตรระเจ็บครับสำหรับทางสลิมแล้วมีคนโดนจับ snare เข้าไปตรงนี้พยายามจะ burst ใส่รีเมคเข้าไปมาหลอดช็อกเข้าไปตรงนี้จะมีกรีนซิ่งวอลขาด stun เอดิมาครับตรงนี้พยายามจะเปิดอดิมาเล่นเลยหมาดีดแต่โดนแลนเข้าไปดึงชุดครับกลายเป็นว่าลงม้าไม่ทันกลายเป็นว่าลงไปล่วงแบบว่าไม่ได้ลงม้าครับตรงนี้ครับเปิดคาชิงมาเทนครับเป็นไฮคาเซียมที่เก็บทางเฉาะคนป่าไปได้ครับเอลสูพยายาม snipe แต่ไม่โดนครับหลบไปบริเวณด้านขวาแล้วไปโซนบริเวณพื้นที่อบิสเซนดากอนเลยครับและน่าจะได้มังกรไปด้วยครับโอ้ตรงนี้กะจะชกใส่ทางโฮตาระจังครับแต่โฮตาระจังยังกระโดดหลบได้ดีตรงกลางครับบุกเข้ามาเอลสู snipe ไปโอ้โหเกือบตายครับโฮตาระจังครับ คือยิงกดดันต่อเนื่องเลยครับสำหรับทางเอลสูเนเวอร์ไดครับ โอ้แต่การเงินยังขึ้นนำอยู่ครับประมาณ 1,200 โกตรงนี้ครับ ก็เป็นฝั่งที่ยังได้เปรียบกว่าคุมเกมได้ดีกว่านะครับสำหรับทางเกือบหลับแต่กลับมาได้ครับ ทายทันไหมครับเพิ่งมาไม่ทันครับ objective หมดไปแล้วครับ ดูดเข้าไปหนึ่งทีครับตรงนี้มาหลอดขอช็อคเพื่อเข้าโซนพื้นที่ก่อนอาลัมต้อง flicker เข้ามากะจะมาจับแต่จับโดนมาหลอดตรงนี้พยายามจะ burst ใส่มาหลอดดูดครับมีโล่เด้งขึ้นมาแล้วยิงสดสวนไปตรงนี้ไฟสเปียร์ไปเกือบโดนวูคองขอฟาดทุบไปสี่ stun ไปสี่แต่ damage มันปิดไม่พอแต่เป็นแรดมัสซูรีครับที่เกิดเจ็ดอันวันไปได้ตรงนี้ไล่ต่อเนื่องครับได้สลิมไปอีกแล้วคนที่เข้ามาไล่และเก็บเป็น double kill triple kill เลยครับของฟอเรนติโนเข้าไปรำใส่แบบตึงๆได้เป็น3 kill แบบตึงๆตรงนี้ครับจุกหลบได้ดีจุกหลบมาทางซ้ายจะโยกหลบได้หรือเปล่ารีเมคปาดอกแล้วขอรำสวนแล้วเป็นไฮแคลเซียมครับที่เก็บ shutdown ใส่รีเมคไปได้เหมือนกันแต่คนที่ฟรีจัดๆนั่นคือเนเวอร์ไดครับกดดัน tower เลนกลางได้ถึง2 tower เลยครับขอบคุณสำหรับของขวัญครับสำหรับทางคุณแอปทัดดาวครับ เอ้ามาไม่ทันอดทายหนวดเลยครับแต่ตรงนี้ครับโดนกดดันแล้วครับ score kill 8-13 ครับ เข้าสู่นาทีที่7กับอีก20วินาทีตรงนี้ครับ ถือว่ายังประคองรูปเกมได้ดีเลยครับสำหรับทางฝั่งของทางเกือบหลับแต่กลับมาได้ครับเกือบร่วงมาง่วงนอนตอนนี้โดนบุกอย่างหนักครับการเงินตอนนี้ยังตามอยู่ครับประมาณ 3,000 โกโดยประมาณครับ เอาละครับต้องดูครับว่าเกือบหลับจะกลับมาได้ครับเขาจะสามารถปิดเกมได้หรือเปล่าครับเพราะถ้าปล่อยสเกลเลียนไปถึงช่วง late game เนี่ยบอกเลยว่าเกือบร่วงเพราะง่วงนอนเนี่ยมีตัว late game ค่อนข้างเยอะนะเพราะฉะนั้นถ้าการเงินเท่ากันเมื่อไหร่ผมบอกเลยว่าอันตรายมากๆครับ โอ้ตรงนี้ครับไฮแคลเซียมก็มาตัดมาเก็บ red ในบ้านของตัวเองเลยครับ แล้วไปเจอเขาเล่นกันอยู่เยอะแต่แรดมาดักอยู่ใส่เข้าไปเต็มๆโฮตาระจังตายไปก่อนแล้ว flicker ลงมาตรงนี้ครับขอ burst ไปถึงชุดล้วงดีล้วงจังครับมาซูริจังและเป็น shutdown ของทางวูคองด้วยครับเก็บไป2ครับไฮแคลเซียมกับโฮตาระจังครับกะจะไปเปิดเขาแต่โดนเขาสวนกลับแล้วครับ จังหวะ ultimate และ uppercut ครับชกไปเต็มคาราเบลเลยครับ ใครอยากเล่นก็ ฝากกดไลค์กันหน่อยครับไลค์ครบ 10,000 เราลุยกันต่อครับยังไงฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์สักนิดนึงครับขอบคุณมากๆเลยครับยังไงฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับแค่กดแชร์และ Copy ลิงก์เท่านั้นพอครับจะส่งลิงก์ต่อหรือไม่ส่งก็ขอขอบคุณมากๆเลยครับถ้าส่งต่อก็จะเยี่ยมมากๆเลยครับแต่ถ้าไม่ส่งต่อก็ไม่เป็นไรครับแค่ Copy ลิงก์ผมก็ดีใจมากๆแล้วนะยังไงฝากกันนิดนึงครับยังไงฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยครับจะเป็นกำลังใจให้กับการพากย์นะใครเข้ามาใหม่ครับก็เข้ามาร่วมสนุกกันได้ครับอันนี้ผมพากย์กับผู้ติดตามทุกคนนะครับได้เข้ามาร่วมสนุกกันนะใครอยากเล่นก็เรียนเชิญเลยครับแล้วตรงนี้รอเรียวเปิดสมัยแล้วเข้าไป Holy Light ใส่เลยครับกะจะ blink และกดดันไปครับแต่ตรงนี้เปิดเล่นครับเขาจะลุม2ไหมครับจังหวะนี้พยายามจะชกใส่แต่ไม่ได้เล่นสุดครับแล้วตรงนี้หยานไปเจอกับวูคองทุบไปหนึ่งทีต้องพลิ้วหลบมาก่อนไฟสเปียร์มาครับโอ้ต้องถอยมาก่อนเลยครับโดนยิง snipe กดดันไปด้วยครับ เอาเลยครับต้องคิว8-15ครับต้องดูจังหวะการขึ้นบ้านเลยครับว่าการเงินขึ้นนำถึง 5,000 โกครับสำหรับทางเกือบหลับแต่กลับมาได้ครับ
Team tower has been destroyed.
8,900 แล้วนะครับเสียงแอดแผบนะใช่ครับ นอนน้อยครับนอนดึกเกินครับ และช่วงเช้าด้วยครับ เคยพากย์นรกป่ะครับ <laughs> เป็น ยังไม่เคยพากย์นรกครับแต่พากย์แบบบันๆนี่คือผมพากย์อยู่แล้วครับพากย์ในระดับการแข่งขันนะครับบูคองไล่ฟาดแต่หยานเจ็บหนักหยานพยายามจะสวนสุดท้ายไม่ไหวรีเมคปิดคิวไปครับไล่ใส่ต่อเนื่องเลยครับเป็นออนสลอสครับตรงนี้พยายามจะคว้างไฟสเปียร์ไปโดนเอลสุด้วยครับเอลสุเอลใจครับ ตอนนี้ต้องดูครับว่าจะกันได้หรือเปล่าเสียไป2คนอีกแล้วครับ กันบ้านจะกันไหวไหมครับตรงนี้ แล้วเขาพยายามจะบุกเข้ามาเลยครับคุมกระแสของเวฟมาได้ค่อนข้างดีครับสำหรับทางเกือบหลับแต่กลับมาได้ครับโอสไนไป2ทีครับโฮตระจังบอกว่าโหเจ็บอีกแล้วครับมาหลอดกระโดดช็อกเข้าไปครับเจอหนวดขาววอขาดครับเขาบุกมาเลนกลางได้ tower เลนกลางไปก่อนแล้วด้วยครับ score kill 8-17ครับแล้วจะบุกเก็บ kill ต่อเนื่องเลยหรือเปล่าไฟสเปียร์ไปโอ้โหเกือบโดนเอลสูครับแล้วพยายามจะกัน tower เลนบนจะกันได้ไหมเหมือนจะกันไม่ได้ครับเสียไป2ทางครับตรงนี้ครับ ใครมาใหม่ฝากกดติดตามด้วยครับโอ้ตรงนี้พริ้วไป1ทีเรียบร้อยเลยครับเป็นไฮแคลเซียมที่โดนเก็บ kill ไปเลยครับไฟสเปียร์ไปอีก1ทีครับ โอ้พยายามเดินเข้าไปหาเลยครับสำหรับทางอารัมครับ โอ้โชกไปแอนเจลแอนวันครับต้องถอยก่อนแล้ว เงินห่างประมาณ 7,000 โกครับเขาจะกลับมายังไงเลยครับตรงนี้สำหรับทางเกือบล่วงเพราะง่วงนอนครับ ยังไงใครมาใหม่ฝากกดติดตามด้วยครับใครอยากเล่นฝากพิมพ์หน่อยครับเลข6ครับพร้อมหรือเปล่าสำหรับในเกมหน้าครับ กดไลค์กันด้วยครับให้ครบ 10,000 ครับเตรียมลุยกันได้เลยครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นครับ ยินดีเข้ามาเล่นได้ทุกคนเลยครับสำหรับในโหมดนี้ครับพากย์ให้แบบมันๆอยู่แล้วครับไฟสเปียร์ไป1ทีครับ โดนทางรีเมคครับเขารู้แล้วด้วยครับว่าเช็คกันอยู่ตรงนั้นครับ สะเดาหวานครับขอบคุณมากครับ โคโจพิมพ์9มาเหรอ ใครพิมพ์ก็ขอให้ได้เข้าทุกคนแล้วกันนะครับขอให้เข้าทันกันทุกคนครับ เรียนเชิญเลยครับสำหรับท่านผู้ชมทุกคนครับใครมาใหม่ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยครับ ตอนนี้พยายามจะเล่นป้องกันเลยครับสำหรับทางฝั่งของทีมอย่างเกือบร่วมเพราะง่วงนอนครับและเขาได้ Dark Slayer ครับตอนนี้เข้าสู่นาทีที่11นะครับก็เป็น timing การเล่นของทางฝั่งทีมอย่างเกือบหลับแต่กลับมาได้อยู่ครับ55เข้าไม่เคยทันครับขอให้ทันครับผม พยายามจะปาดไปครับตรงนี้ ต้องดูว่าจะไหวหรือเปล่าครับ ครับก็ไล่โซนมาฟาดไปหนึ่งทีโอ้โหเจ็บหนักเลยครับสไนตามไปไฮแคลเซียมเกือบตายครับไฟสเปียร์ไปหนึ่งทีโฮตาระจังจะกดเข้าไปใส่เนวดายแต่มันไปยิงใส่มาหลอดแทนครับโอ้โห
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
แล้วเรียก Dark Slayer ครับบริเวณมาเลนล่างเลยครับสำหรับทางตัวอย่างเดงมอนเตสเตอร์ครับ โอ้แล้วตรงนี้ครับกดดันต่อเนื่องครับโอ้โหทับปักธนูโดนไหมครับมาสุริยังไม่โดน snipe โตนไปตรงนี้ครับโดนหนวดขาวครับ ต้องดูว่าม้าจะดีดหรือเปล่าครับแต่อารัมออกมาเป็นเขาเรียกว่ากราวิตี้นะ เอ้ย longevity นะครับ ตาหน้าจะได้เล่นหรือไม่ครับขอให้ได้เล่นทุกคนครับใครมาใหม่ก็ขอให้ได้เล่นเลย เตียงใช้ของคิตตี้ไปครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่คิตตี้ครับ เบิร์ดดี้เท่านั้นครับ มาหลอดป่านเข้าไปหนึ่งทีครับตรงนี้ พยายามชกอยู่ครับรอเรียวก็เปิดตะไม้เล่นเลยครับตรงนี้ฝืนบุกไม่ดีครับเขารอเดมอนเตสเตอร์เข้าโซนพื้นที่อยู่ครับตรงนี้ครับสำหรับทางฝั่งของเกือบหลับแต่กลับมาได้ครับมาหลอดน่าจะรอช็อกแหละครับจะได้ช็อกเปิดหรือเปิดช็อกหรือเปล่าช็อกเปิดเข้าไปตรงนี้พยายามจะกดดันอารามสแนจับมาหลอดไปแล้วแต่มีคนเข้ามาเล่นอยู่นั่นคือฟอเรนแล้วฟาดไปหนึ่งทีครับสำหรับทางวูคองหายไป3ก็ตรงนี้แล้วพยายามจะเข้าไปเล่นเลยครับสำหรับแลนแล้วไล่ต่อเนื่องม้าลงม้าทันไหมม้าลงม้าทันอยู่แต่สุดท้ายไหวหรือเปล่าได้เก็บคิวไปครับตรงนี้แต่เขาเข้าโซนแล้วแล้วเด้งมอนเดสเตอร์ตีบ้านตีบ้านและจบเกมไปเลยครับ GG ครับตรงนี้ครับเป็นทางเกือบหลับแต่กลับมาได้ครับที่ได้รับชัยชนะไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าใครจะเป็น MVP ฝั่งผู้ชนะนะครับและคนที่ได้ MVP ก็คือลิมเมคครับ Q9 Assist ที่6 สกอร์ MVP 11.4 ครับได้ MVP ในเกมนี้ไปครับด้วยการที่ได้ snowball ตั้งแต่ในช่วงต้นเกมนะครับแล้ว snowball หนักมากครับกลายว่ากดดันทางฝั่งเกือบร่วงพอง่วงนอนไปได้เรียบร้อยเลยครับเขาเรียกว่าเกือบหลับแต่กลับมาไม่ได้นะครับแบบนี้ครับและจบเกม GG กันไปครับในรอบนี้ครับส่วนใครที่อยากเล่นเตรียมตัวเลยครับสำหรับห้องในรอบหน้านะครับพร้อมหรือเปล่าครับ ตัวเราเยอะเกิดยากครับ ตาแรกของวันเอ๋อนะครับแม่ เอาครับมาร่วมสนุกกันได้ครับเดี๋ยวเราดูครับว่ามีใครทายถูกหรือเปล่าไม่มีใครทายถูกเลยครับอดนะฮะในรอบนี้นะครับ แม่ไม่มีใครทายฟลอเรนติโนมาเลยครับ เกมหน้าเตรียมตัวครับกดไลค์ครบ 10,000 หรือยังขอบคุณทุกท่านมากๆที่กดไลค์กันจนครบ 10,000 นะครับพร้อมหรือเปล่าสำหรับในเกมหน้านะครับถ้าใครพร้อมเตรียมตัวเลยครับแต่ผมขออนุญาตไปรับคนจองก่อนนะแต่เดี๋ยวผมมาอธิบายกฎกติกาครับสำหรับใครที่เพิ่งมาใหม่นะครับเตรียมตัวได้เลยครับรอร่วมสนุกกันได้ครับ เตรียมตัวเลยครับ รอสักครู่นะครับ ใครอยากเล่นเตรียมตัวเลยครับเตรียมตัวเลยครับกติกาห้องพากย์ ROV มันของเรานะครับง่ายๆเลยครับใครอยากจะเข้ามาร่วมสนุกสามารถเข้าร่วมได้ทุกคนครับสำหรับผู้ติดตามทุกคนเลยครับที่เข้ามากดติดตามแล้วผมให้เล่นทุกคนเลยนะครับผมไม่จำกัด rank นะครับขอแค่มีฮีโร่น้อย24ตัวมาคนเดียวก็เล่นได้ครับไม่จำเป็นต้องมาเป็นทีมเลยรอเลขห้องจากผม5ตัวนะครับอีก1ตัวคุณไปเดากันเอาเองนะครับว่าคือเลขอะไรนะจองได้เหมือนกันในราคา99บาทต่อ1เกมต่อ1คนนะครับที่ inbox ของเพจหกกุมันนะครับป่วนยนต์ออกเท่ากับแบนครับใครเล่นแล้วเว้นไป1เกมครับกติกาห้องพากย์ของเราง่ายๆเท่านี้เลยครับ เอลสุไม่เน้น kill ครับเน้นซูมทำ damage ครับสุดยอดครับคุณเอลสุเนวดายเล่นเก่งมากๆครับพี่ครับ snowball แปลว่าอะไรครับผมนึกว่าลูกบอลหิมะครับใช่ครับแปลว่าลูกบอลหิมะครับ เล่นไม่ออกไม่เป็นไรครับ เอาครับมาเลยครับมาเตรียมสนุกกันได้เลยครับในรอบนี้ครับเลขห้องในรอบนี้นะครับก็คือ 99152X ครับ 99152X นะฮะ จะเดาถูกไหมครับขอให้ถูกครับคุณแฟน 99152X ครับสวัสดีคุณดาวค้างฟ้าครับ สวัสดีคุณเคบายครับ ครั้งเดียวติดครับสุดยอดครับสวัสดีคุณขยะด้วยสวัสดีคุณดีม3575ครับสกายเรมครับ เอาครับมา ขาดอีกหนึ่งท่านครับ 99152X ครับ 99152X ครับไปครับลุย
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายแบน
เอาครับตอนนี้เกมเริ่มขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต restream แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมขออนุญาต restream แล้วผมขออนุญาตไปหยิบน้ำด้วยผมลืมหยิบน้ำมาเดี๋ยวผมไป restream รีเน็ตแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมกลับมานะคนดูทุกคนนะสวัสดีครับสวัสดีคุณออยครับสวัสดีครับใครอยากเล่นในเกมหน้าเตรียมความพร้อมเลยนะครับเดี๋ยวผม restream แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมกลับมาขึ้นอีกครั้งนะครับยังไงคนดูรอสักครู่หนึ่งนะ รอสักครู่หนึ่งเลยนะครับยังไงสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเกมหน้าใครอยากเล่นก็ฝากกดไลค์เหมือนเดิมครับแต่เดี๋ยวผมกลับมาครับแป๊บเดียวครับขออนุญาตนะสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมมานะเดี๋ยวผมมา แป๊บเดียวเลยเดี๋ยวผม restream แป๊บหนึ่งครับ
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายแบน